สวัสดีคร
สวัสดีค่ะพี่
สวัสัดีค่ะ
บ
ปุ๋ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปุ๋ยครับ
วันนี้เขาเป็นการแต่งหน้าตัวเอง
แต่งหน้าตัวเอง
คราวที่แล้วคุณไม่ได้มาเป็นแต่งหน้าผู้ชายผู้ชายแต่งหน้าตัวเองวันนี้เป็นผู้หญิงแต่งหน้าตัวเอง
โอ้ยอ่าครับ
ใช่
อดเลยอ่ะ
เออทำตัวเอง
เลยไม่รู้เลยว่าแต่งหน้ายังไง
เคยทำเองมั้งป่ะ
ส่วนใหญ่ก็ทำเองครับพี่ปุ๋ย
ทำเองไหม เออก็นี่ก็แต่งหน้าตัวเอง
อ๋อเหรอฮะ
ใช่
อืม
ค่ะ
เริ่มเริ่มเลยก็ได้ครับ
เริ่มเลยใช่ไหมคะ
เริ่มเลยครับ
เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าอาจารย์เป็ดเนี่ยเป็นอาจารย์สอนแต่งหน้าอยู่ที่ เอ็ม ที ไอ
อื
ค่ะ
ม
ตอนนี้ทำอะไรบ้างอ่ะ ถามก่อน
ก็เอ่อตอนนี้ก็คือนอกเหนือจากงานสอนจริงๆก็มีรับแต่งหน้าเจ้าสาวอะนะคะ รวมไปถึงรับงานโฆษณาบางอย่างด้วย
คือ อาจารย์เป็นช่างแต่งหน้าด้วย เป็นอาจารย์ด้วย แต่ว่า
ครับ
ก่อนนั้นเธอเป็นแอร์โฮสเตส
ใช
อ๋
่
เธอเป็น
ใช่ค่ะ
อ
นางฟ้า
อืม
อืม
ตอนนี้น้ำหนักเกินเลยบินไม่ได้
<laughs> ไม่ใช่
อุ๊ยตอนออกมายังไม่เกิน
นี
เอ
เอ็ม ที ไอเลี้ยง
่เห็นไหม
อ
ดีใหญ่ขึ้นเรื่อย
แล้วทำไมถึงเบนมาเป็นอาจารย์แต่งสอนแต่งหน้า
ครับ
ๆ เออจริงๆแล้วคือตอนที่ออกมาเนี่ยเราต้องอืมออกมาเลี้ยงลูกแต่ทีนี้ว่าทั้งหมดทั้งมวลอยู่บ้านไม่ไหวแล้วค่ะเบื่อก็เลยต้องหาอาชีพเสริมมาแล้วเผอิญว่ารู้จักกับอาจารย์
อ๋อ อืม
เอ็ม ที ไอ คืออาจารย์เต๋
อ๋ออาจารย์เต
นะคะเป็นคนแต่งหน้าให้ตอนที่เราแต่งงานก็เลย
๋
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ปรึกษาอยากเป็นช่างแต่งหน้าแกก็บอกให้มาเรียนที่ เอ็ม ที ไอ
ซึ่งอาจารย์เต๋นี่ก็เป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่
ใช
เคยมา
่
พลิกผันตัวเอง
จากสจวต
ใช่
จากสจวตเหมือน
ใช
เป็น
กันนะ
่
makeup artist แล้วก็เป็นอาจารย์
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จากแอร์โฮสเตส
อืม ครับผม
ใช่ค่ะก็มาเป็น makeup artist เหมือนกัน
เป็นอาจารย์
ค่ะ
อืม
สอนแต่งหน้า
ครับก็เรียกว่าเป็น
ได้
makeup artist ที่สวยนะฮะ อีกคนหนึ่ง
อืมดูหลังแต่งดีกว่าเนอะ
เธอพูดเต็มๆเธอเธอมองหน้าเขาด้วย
<laughs> สวยสวยยังสวยอยู่ครับผม
ดูหลังแต่งดีกว่าเนอะดู
นี
before ไม่ไหว
่
อ่าเดี๋ยวอาจารย์ก็
เนอะโอเค
ครับผม
จะเริ่ม เริ่มจากอะไรก่อนดี
ค่ะ เอออันดับแรกคืออันดับแรกก่อนแต่งหน้าทุกครั้งผิวต้องสะอาดก่อนแต่ว่าวันนี้เราคงเป็ดหน้าสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่
อ่าอ่า ใช่ อ่า
ครับผม
ได้บำรุงเราก็
อ่า
ลงบำรุงซะหน่อยหนึ่งก่อนแล้วก็รวมไปถึง primer หรือว่าอันนี้จะเป็นสารกันแดดสำคัญมากนะคะต่อให้ไม่แต่งหน้าก็ต้องทาทุกวัน
อืม ใช่
อืม
ทุกวัน
กันแดดเนี่ยเหรอครับ
นะคะใช่ค่ะ
อืม
ต่อให้ทำงานในที่ร่มก็ต้อง
เนี่ยไฟเนี่ย
ก็ต้องทำ
แดดสุดพลัง
อ่าทีนี้นะคะเราก็ดูถ้าสมมติว่าผิวเราชุ่มชื้นอยู่จากนั้นเราก็ดูที่ใบหน้าละกันถ้าสมมติต้องการการปกปิดอย่างเงี้ยค่ะเราก็
ครับ
อ่า
ควรจะต้องปกปิดอย่างของเป็ดคงต้องการแบบอัดโขนิดนึงนะ
อ่า ปิดอะไรบ้าง
เราจะต้องปิดคือจริงๆส่วนใหญ่สาวไทยจะไม่ค่อยมีรอยแดงเรามีรอยดำซะเยอะก็คือให้ปิดพวกรอยคล้ำใต้ตาแต่ถ้ากระเนี่ยหรือฝ้าถ้าไม่ได้เป็นมากรองพื้นมันก็ปิดช่วยระดับหนึ่งแล้วสำหรับวันธรรมดาไม่ต้องไปปิดขนาดนั้นนะคะ
อืม อืม อืม
อืม
อันดับแรกคือใต้ตา
ใต้ตา
ใต้ตา
ใช่ค่ะเราก็จะปิดด้วย Beard Cover นะคะ
เบียด cover
ใช่ Beard Cover จะเป็นเนื้อสีออกสีส้มๆนะคะถ้ารันตามเบอร์ก็จะเป็น
ส้มๆ ปิดรอยดำ
เอฟ หก
เอฟคุณสังเกตมืออาจารย์เป็ดนะ
นะ
เนี่ยเขาจะอย่างเงี้ย
ทำไมทำไมต้องเป็นต้อง
นี่คือเราทำตัวเอง เราไม่ได้เราไม่ได้ถูนะ
เรา
เราใช้วิธีอย่างเงี้ย
ใช้วิธีกดค่ะเพื่อให้มันยึดใช
อ๋อ ตบเข้าไปใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ถูไปถูมานะ
่ กดเพื่อให้มันยึดติดกับผิวได้ดีขึ้นแล้วมันอุ่นกว่าการเกลี่ยนะคะเราก็ดูปิดพอสมควรกดไปแล้วสีส้มยังอยู่มีกรณีหนึ่งที่สาวๆคนไหนที่อยากทาปากสีนูดแล้วแบบไม่เคยทาสวยเลยก็คือปาก
ครับ
อืม
ดำให้ปิดไปด้วยนะคะถ้า
ปากดำ
ของเป็ดไม่ดำเนาะแต่ถ้าสมมุติจะปิดก็
อ๋อใช้เบสเบสได้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ บางคนนะสูบบุหรี่สูบบุหรี่ปากดำคล้ำ
ครับ
มีขอบ
ใช
อ่าฮะ
่
ปิดไป
อ๋อ
เดี๋ยวเขียนใหม่ทาใหม่
จากนั้นก็เลือกรองพื้นให้ถูกต้องกับสีผิว
ครับ
อืม
ของเราสำคัญมาก
อันนี้เลือกเป็นรองพื้นรุ่น เอช ดี
ใช่ค่ะเป็น เอช ดี แล้วก็อย่างเป็ดจะลงที่บริเวณใต้ตาก่อน
อืม
เพราะว่าเมื่อกี้เราลงปกปิดไว้
อืม ปิดไว้
เรากันพลาดคือปิดด้วยรองพื้นอีกชั้นหนึ่ง
แต่สังเกตดูนะ อาจารย์เป็ดก็ยังใช้วิธีเหมือนเดิม
ใช่ ทุกอย่างคือการ pat on หรือว่ากดลงไปนะคะ
ยังยัง กดลงไป
ไม่มีการทาถูหาหวยใดๆทั้งสิ้นนอกจากขัดถูไม่มีนะคะ
อ๋อ
ไม่มี
ครับ
ใช่ค่ะกดกด
อือฮึ
ใช้วิธีนี้เลย
กด ถามว่ากดจนเนียนด้วยนิ้วมือเลยไหม บางทีมันก็ไม่ใช่ เดี๋ยวเรามีฟองน้ำได้อีกนะคะ
อืม
จากนั้นเราก็แต้มไปก่อน
อ๋อ
จึ๊กอย่างนี้นะคะ
ไม่ให้ถูนะทำไมถึงไม่ให้ถูครับผม
ใช่ มันจะเคลื่อนนะคะ สีมันจะเคลื่อนจากสี
แล้วที่ปิดไว้ก็จะหลุดด้วยนะ ถ้าไปถูอะ
ใช
อ๋
่
ที่เราปิดไว้อะ
อครับอือฮึอือฮึ
แต่เท่าที่เคยใช้รองพื้นกับกับนิ้วมือนะใช้ตัวเองก็คือ
ครับ
แต่รู้สึกว่ารองพื้นลงเท่าไหร่อยู่เท่านั้น
ใช่
แต่ถ้าเป็นฟองน้ำบางครั้งเนี่ยฟองน้ำที่แบบ
มันจะเก็บส่วนเกินไปด้วยใช่ไหมคะ
มันจะดูด
อ่า
ฟองน้ำที่มันรูพรุนเยอะๆ
ครับ
ที่มันแบบหยาบๆอ่ะ มันจะดูดรองพื้น
เขาเรียกว่าเปลืองเปลืองรอง
ใช่
เปลืองเปลือง
พื้นอ่าฮะ
เปลือง
แต่อันเนี้ยลงเท่าไหร่ก็อยู่ประมาณเนี้ย
คือเมื่อกี้บีบมานิดเดียวเองนะ ก็ยัง ก็ยังอยู่อีกเยอะเลย
อืม ก็มันจะติดแค่มือเรานิดเดียว
คือมันยังไม่เนียนแน่ๆ ให้ใช้ฟองน้ำช่วยกดอีกทีหนึ่ง
ครับ อืมอีกรอบหนึ่งเนาะ
ใช่ กันไม่ให้ มันไม่อยู่ในที่ของมัน
สังเกตดูนะคนที่ทำแล้วแบบเกิดความชำนาญคือทำบ่อยๆจนชินแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เนี่ยจะแบบจะแต่งไวมากบางคนบอกว่าอุ้ยแต่งหน้าตัวเองใช้เวลาชั่วโมงนึงจริงๆคือ
ปั๊บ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  อ่าฮะ
บางคนครึ่งชั่วโมงเองเขาก็เสร็จแล้ว
ถูก
เขาจะรู้เลยว่าตรงนี้ต้องลดต้องเพิ่มอะไรยังไง
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
อย่างนี้เราลงรองพื้นไปก่อนหนึ่งรอบใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเราเห็นว่าเออบางส่วน เช่นถ้าแบบตรงนี้ค่ะ ยังเห็นอยู่
อือฮึ
เราสามารถลงรองพื้นทับได้ หรือว่าใต้ตาถ้ามันยังคล้ำอยู่ก็ลงคอนซีลเลอร์ได้อีกนะ
เพิ่มได้
ค่อยๆเพิ่มไป
อืม
เพิ่มเป็นจุดๆก็ได้ไม่ต้องหนาทั้งหน้า
ใช่ค่ะ อย่างนี้แต่อยากจะปิดเพิ่มตรงนี้ก็เพิ่ม
อืม
ครับ
จากนั้นก็คือวันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนจากกลางวันเป็นกลางคืน ขอรบกวนขออนุญาตทำ highlight shading ไปตั้งแต่ขั้นตอนนี้เลยนะคะ
อ่า ใช่
อืมครับ
ก็จะลงที่ไฮไลท์ก่อน
คือปริมาณ highlight shading เนี่ย ความมากน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับกลางวันกลางคืนด้วย
ใช่
อ๋อครับ
เพราะกลางวันก็อาจไม่ได้ highlight shading เยอะมาก
ไม่ไม่เยอะมาก
ใช่ค่ะ
เงาไม่ได้เยอะแต่ว่าถ้าขึ้นเวทีนู่นนี่ไปกลางคืนอะไรเงี้ย มีแสงและเงามาช่วย shading highlight จะเยอะกว่าปกติ
ถูกค่ะ ใช่อย่างอันนี้
อืม
มันเป็นเรื่องของแสง
ก็คือขอทำเป็นแบบเป็นแนวไว้ก่อน เวลาไปเติมแบบฝุ่นมันจะได้สวย
อ่า
แล้วก็เป็นธรรมชาติกว่านะคะ
อ่า คือ highlight shading เนี่ยจะบอกว่ามันมีทั้งแบบครีมที่อยู่ในขั้นตอนรองพื้น
ใช่
ครับผม
ใช่
กับแบบฝุ่นที่ลงหลังจากลงแป้งฝุ่นไปแล้วก็ใช้
ใช
อืม
ฝุ่น่ ได้เพิ่มได้
อืมครับ
ใช่ค่ะ อย่างนี้เราก็ลงในตำแหน่งที่จำเป็น
ลงเป็น
อ่า จากนั้นนะคะ เราก็จะไปลง
ครับ
shading
อ่า เมื่อกี้ไฮไลท์ละ
อืม
ใช่ค่ะ เราก็ไปลง
คือท่านผู้ชมทางบ้านคงไม่ต้องบอกแล้วละ highlight shading คืออะไร เพราะดูมาจนขนาดนี้นะ
ครับ
ใช
ซึ่ง
่
คุณโชกุนคงไม่ทราบว่าวันนี้วันนี้มีแฟนคลับมาจากตรัง
แยกแยะออกแน่นอน ครับ
ซึ่งดูรายการเรา
อ๋อ
แล้ว
ครับ
แต่งหน้าได้รับรับแต่งหน้าเป็นอาชีพได้
โอ
แค่ดูนะ
้ ที่มาเหรอครับที่เห็นน่ะเหรอ
แค่ดู อ่า แค่ดูแล้วฝึกนะ ดูรายการอย่างเดียวนะ
อ๋อ ครับอืม
แล้วรับแต่งหน้าเป็นอาชีพได้
ว้าว
เออ
ว้าว
อ่ะ shading
Shading อย่างอันเนี้ยค่ะ ถ้าทำให้ตัวเอง ถ้ายังไม่ชำนาญก็ผสมรองพื้นเอาก็ได้ค่ะ
ใช่
ให้สีของรองพื้นมันเข้มขึ้นจากเบอร์ที่เราใช้สัก
อืม
สามถึงสี่ เฉดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครที่มีรูปหน้าประมาณนี้แบบนี้ดูตำแหน่งไว้นะคะ
ปึ๊บ
นี่คือที่ต้องเอา
ใช่ค่ะ เอา shading มาใส
เทรดดิ้ง่
นี่ดูจมูก
อืม
จริงๆจมูกอาจารย์เป็ดก็โด่ง
โด่งอยู่แล้วค่ะ
แต่เขาอยากให้ดู
ทำให้เห็นเป็น เพราะว่าเป็นเงาเผื่อไว้หน่อย เดี๋ยวตอนที่เปลี่ยนให้เป็นกลางคืนมันจะได้
อืม คือ
อ๋อ
สวย
จมูกจะดูเรียวขึ้น
ครับผม
ใช่ เพราะมีปัญหาปลายจมูกบาน
ใช่ เขาเป็นปลายจมูกที่รับซับเป็นชมพู่นะคะ
อืม
จริงๆอันนี้คือรับซับเขาเลยไม่ท
อืม
อืมจมูกสิ
ใช่
ำ
ง
ค่ะ
เก็บไว้ใช่
อ่า แล้วจากนั้นได้แล้วประมาณนี้นะคะ เราก็กด
เกลี่ย
ชิดผม ไอ้ที่ชิดผมเกลี่ยเก็บเข้าไปในผมก่อน
เกลี่ยไป อืม
อืม
มันเป็นแค่เงาจริง
จากนั้นก็กด
คือระวังที่สุดคืออย่าเป็นคราบ
จากนั้น
อย่าให้เป็นปื้น
ใช่
อืมครับ
คือมันได้แค่เงาแต่ไม่สามารถให้เป็นเคราได้อะนะคะ
เออ เอาเงา
ใต้คางลูกก็เก็บซะหน่อยนะ เขาจะได้ไม่รู้ว่าใส่หน้ากากมา แต่แต่งหน้าจริงๆก็คือหัดหัดหมุนหน้าให้เป็นนะคะ
อืม
ว่าว่าจะหมุนตรงไหนยังไง
อืมครับ
กลับกลับคอได้ไหม
อันนั้นไม่ได้ค่ะพี่ปุ่นอย่างนี้ค่ะเราก็ต้องดูว่ามันมีขอบมีเส้นไหม
ได้ไหม อ่ามีกรอบไหม
เช็คสองข้างว่าเออมันยังแบบเห็นเป็นเส้นๆหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ต้องดูแนบเนียนไง
จากนั้นถ้าเราได้ประมาณนี้แหละเราก็ลงแป้งฝุ่น
ครับ
คือจริงๆนะปัจจุบันมันมีแป้งโปร่งแสง translucent แล้วมัน
อ่า translucent
อื
มันแทบจะไม่เปลี่ยนสีรองพื้นให้เลือก
ม
อืม
ใช้แบบนั้นดีที่สุด
อืม
หนึ่งเนื้อละเอียด สองกระจายแสงได้ดีค่ะ
เนี่ยอาจารย์เป็ดกำลังทำ นี่คือวิธีการทำให้
ใช่ เอ่อ ให้แป้งมันกระจายตัวไม่มาเป็นก้อนๆบนหน้านะคะใช่
ไม่ก้อน ไม่เป็นคราบ
แล้วจากนั้นก็ก่อนที่จะลงแป้งฝุ่นทุกครั้ง ถ้าเริ่มให้ลงที่ใต้ตาก่อนจะดีที่สุดคือ
ตรงนี้มันมีริ้ว
เคลียร์ให้เรียบร้อย
ไม่งั้นจะอยู่แปดริ้วนะคะ พอพลิกปุ๊บ โอ้
อืมเป็นรอยแตก
ร่อง
ถูกค่ะ
เลยใช่ไหมครับ
เพราะใต้ตามจะเป็นร่อง จะไปรองพื้นจะเป็นร่อง แค่ไหนพอแป้งฝุ่นอาจารย์เป็ด
อืมให้
เรากะยังไง
เอาหลังมือลูบดูค่ะ
อืม
ถ้าไม่เหนียวแล้วอะแสดงว่าพอ
ดูว่า
ถ้ายังเหนียวใช่
ไม่เหนียวเหรอครับอ๋อ
เพราะรองพื้นเนี่ยมันจะเป็นน้ำมันไงคะ มันจะเหนียวเหนียว ให้เรา ให้เราสังเกตดูว่ามันยังเหนียวไหม
อืม
ถ้าไม่เหนียวแสดงว่าพอแล้วนะคะ
อืม
ก็คือมันเป็นตัวซับ
ซับน้ำมันใช่ค่ะ
ความมันรองพื้น ทำให้หน้าดูไม่เงาไม่วาว
ใช่ จากนั้นก็พู่กันเบอร์ใหญ่สุดที่เรามี
ปัดทิ้ง
ปัดฝุ่นส่วนเกินทิ้งไป อ่ะหลังจากนั้นก็
อ่า
ก็
ก็แล้วแต่เราแล้วนะคะ
ต่อไป
ว่าจะตาคิ้วแก้มปากอะไรก่อน แต่เป็นรู้สึกว่าบางทีเรา
อืม
เราปัดแก้มก่อน จะ
อืม
ดูสดชื่นกว่า
อ
นะคะ เราก็
มีสีแก้มก่อน
ืม
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลให้เราคิดไว้ก่อนว่าเราจะแต่งตาสีอะไรใ
เบาๆอ่า
ครับ
ห้มันควบคุมไปทางโทนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างสีพีชเนี่ยรอดสุดแต่งตาได้ทุกสีเลย
ทีนี้ถามนิดนึง
อืม
ปกติเวลาแต่งหน้าทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
เลือกเสื้อผ้าไว้ก่อนไหม
เลือกก่อน
เลือกก่อนว่าจะใส่ชุดนี้
อ๋อครั่บอือฮึ
ใช
แล้วก็แก้ผ้าแต่งหน้าไป
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้น
อืมอืม
เลือกไว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งใส่เดี๋ยวเลอะแก้ผ้าแต่งไปเสร็จแล้วก็ไปใส่ชุดเป็นอย่างนั้น
ใช่
เออเก๋
ไหมคะ
เป็นอย่างนั้นค่ะ
เนาะ
ยิ่งร้อนๆ
อ่าฮะ
ควร
นะก็แต่งไปก่อน
ครับ
แต่เลือกไว้
อือฮึ
สีนี้ล่ะฉันจะก็มาเลือก ให้มันเข้ากับเสื้อผ้า
เราปัดเป็นแนวไว้ก่อนให้หน้าเราดูไม่ไม่ซีดนะคะ
เออ
ถ้าเรากังวลว่าใต้ตามันจะคล้ำจากสีของอายแชโดว์อีกเนี่ย
อือฮึ
เอา แป้งมากองไว้ก่อน
อ่า กันโปรโมชั่นแต่งตาบนแถมตาล่าง
ใช่ ถูกต้องค่ะ ทีนี้สีหนึ่งก็
นี่ไง
เลือกง่ายๆ เอาสีอ่อนไว้ก่อน
แต่เป็นแต่เลือกสีอ่อน
ครับ
ใช่ค่ะ ก็คือสีอ่อนเนี่ยก็จะมาเน้นที่ใต้คิ้ว
อ่า
ข้อข้อดีของสีอ่อนคืออะไร
แล้วก็คือมันเป็นตำแหน่งของไฮไลท์อะค่ะ
ก็สว่างไง
อ๋อ
มันก็จะสว่างขึ้น
อ่าฮะ
แล้วเวลาเขียนคิ้วคิ้วมันจะดูสมบูรณ์ขึ้น
ครับ
แล้วจากนั้นก็คือเป็ดก็จะใช้สีอ่อนสุดเหมือนกัน สีขาวๆเนี่ยค่ะ
อืม
จับพู่กันให้เหมือนดินสอ
อืม
หงายมือขึ้นมา แล้วก็เอาแปะไปก่อนที่ใต้ตานี่นะคะ ที่ชิดขอบตานี้ก่อน
อืม อันนี้เพื่ออะไรเอ่ย
อันนี้คือถ้าหากว่าเราแตะก่อนอย่างเงี้ยค่ะ กดกดกดเนี่ยสีมันจะติดกับผิวได้ดี
อืม
อย่างเงี้ยนะคะ แปะแปะแปะ
ด้วยความที่คนเป็นคนมีชั้นตา
ใช่ค่ะ แล้วเราก็
สีพวกนี้ทำให้ชั้นตาของเราเป็นไงฮะ
เออมันจะดูดูดูใหญ่ขึ้นด้วยนะคะ
อ่า
เราก็
เพราะสีที่อ่อนทำให้ดู
ใช่
ดูกว้าง
แล้วเราก็เกลี่ยขึ้นไปนะ ให้ถึงเบ้าตา ทีนี้ก็เอาสีน้ำตาลนี้เอาเข้าไปในเบ้าตาหน่อย
ก็ยังคงเห็นว่าอาจารย์เป็ดก็ไล่ไล่จากอ่อน
ใช่ค่ะ
อืม
ค่อยๆไล่ step
อย่างอันเนี้ย
อันนี้ safe สุดแล้วนะ แต่ว่าถามว่า ถ้าจะแต่งเข้มก่อนผิดไหม ถ้ามีความสามารถก็แต่งได้
ไม่ไม่ผิดค่ะ
ไม่ผิด แต่ว่าอันเนี้ยมันคือ safe สวยรอดปลอดภัย
ใช่
แต่รอดปลอดภัยแก้ไขง่าย
ถูกค่ะแล้ว แล้วช่วงเช้าเราคงไม่อยากล้างหน้าใหม่นะ
เออ
คือถ้าพู่กันมันเลอะหนึ่งสีแล้วเนี่ย ถ้าทำให้ตัวเองเนี่ยพยายามข้างบนเสร็จแล้วมาเชื่อมข้างล่างไปเลย
อืม ข้างล่างเป็นสีเดิม
ใช่ค่ะ เราจะได้ไม่ต้องมีพู่กันเยอะมาก
เห็นป่ะตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงตอนเนี้ย ก็ยังไม่ได้ถือว่านาน
ใช่ค่ะ
จริงๆ ถ้าถ้าไม่ได้มีการ สาธิตหรือการพูดคุยระหว่างแต่งเนี่ย อาจจะเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
ปกติเขาจะแต่งหน้าเร็ว เพราะสามีสตาร์ทรถรออยู่หน้าบ้าน เร็ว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 วิ่งสุดฤทธิ์ผู้หญิงบางคนที่เคยแต่งหน้าทุกวันทุกวันทุกวันแล้วพอไม่ได้แต่งนะ
ครับ
บางคนเห็นจำไม่ได้นะ
อือฮึ
ในสภาพร่าง ซึ่งดิฉันเองอะเป็นตัวอย่าง
<laughs> ทำไมครับพี่ปุ๋ยครับ
คนจำไม่ได้ แล้วเขาก็ไม่กล้าทักเลยนะ เราก็จะได้แบบใส่วงใส่แว่นเดินใส่หมวกบ้างอะไรบ้าง
พี่ปุ๋ยแต่งแมนเหรอฮะ
ตบปาก
<laughs>
ก็ตันล่างใส่เข้าไปด้วย
อืม
อย่างไร
ก็เอาพู่กันเล็กหน่อย อย่างอันนี้เป็ดใช้เป็นพู่กัน pencil อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า
อ่า
เราไม่ได้อยากให้มันเป็นเส้นคม
อืม
เราต้องการให้มันฟุ้งก็
ฟุ้ง
ใช้พู่กันปลายกลมๆอย่างเงี้ยค่ะ
คือเอฟเฟกต์ที่ได้เนี่ย ถ้าเส้นคมชัดก็จะดูโฉบเฉี่ยวแต่
ใช่
ครับ
ความอ่อนนุ่มอะไรพวกนี้จะดูละมุน ดูหวาน
อืม
บางทีเราไม่อยากให้ดูดุ บางทีแบบเอ้ย
ครับ
ถ้าดุไปผู้ชายไม่เข้ามั้งอะไร เราก็เปลี่ยนแนวเป็นหวานเหวินบ้างอย่างนี้
อืมฟุ้งๆหน่อยอ่าเพ้อ
ฟุ้งฟุ้งเฟ้อเฟ้อเพ้อ ไม่เข้าเหมือนกัน
<laughs>
แล้วเราก็เช็คไปเรื่อยๆว่าตรงหรือยัง อย่างอันนี้เป็ดว่าตาสำหรับกลางวันน่ะน่า
เออ
ครับ
จะเพียงพอ
อืม
นะคะเราก็ปัดฝุ่นใต้ตาก่อน
แค่นี้พอละ
พอก่อน
สำหรับรูปตาแบบนี้ ก็เห็นชัดละ
ใช่
ก็โอเค
เพราะเรายังไม่ได้เขียนอายไลเนอร์เลย พอมีอายไลเนอร์มันก็จะชัดขึ้นไปอีก
อืม
อ่า ทีนี้ก็คือถ้าเราไม่ได้อยากจะเพิ่มด้วยเจล
ครับ
เราก็หนีบขนตากับมาสคาร่า
อ่า
ค่ะ
อืม
มีมี
แล้วเราค่อยๆดู
มีเคล็ดลับไหมดัดขนตาได้ค่ะ
คือพยายามมองตามอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพยายามให้ชิดโคนขนตา แล้วก็อย่ากดแรงให้ย้ำเป็นจังหวะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างเงี้ยค่ะ ให้ชิดโคน แล้วก็แต่สำคัญว่า
ครับ
คือหนีบเพื่อให้มันเปิดตาเราให้มากที่สุด ไม่ใช่ว่าหนีบแล้วให้มันหัก ไม่เอาถ้า
อืม
ถ้าด้านข้างมันต้องเป็นรูปโค้ง ไม่ใช่เครื่องหมายถูก
ครับ
ปัดตาล่างก่อน
อืม
อ่า
แล้วทำไมปัดตาล่างก่อนถามนิดนึง
เพราะว่าถ้าเราปัดขนตาบนก่อนแล้วบางทีมันยังไม่ทันแห้งไงคะ แล้วเรามองบนขึ้นไปมันก็จะเลอะ
เลอะ
ขนตาบนก็พยายาม คือถ้าปัดอย่างนี้เลยมันได้ความยาวเฉยๆ
ครับ
เราอยากให้โคนมันเน้นย้ำเยอะๆขยี้เข้าไปก่อน
ขยี้เข้าไป
อืม
นี่ แต่อันเนี้ยขนตามีความรู้สึกว่า ถ้าเราทำตัวเองอะเหมือนจะถนัดกว่า
ใช่
อืมครับผม
ใช่ จากนั้นก็ไปเขียนคิ้ว
เขียนคิ้ว โอ้ยังไม่ได้เขียนคิ้วนะคะเขามีคิ้วเลยก็เลยเราก็เลยไม่
ยังค่ะ ถึงจะมีก็ต้องไม่ มันก็มีแหว่งแหว่งวี่วี่เราก็ต้อ่งทำให้มัน
ใช
ก็ต้องเติมเต็มนะเติมเต็ม
เรียบร้อย เราก็จะใช้เค้ก
เรียกอะไรครับ
เออ ใช้พู่กันกับเค้กไลเนอร์ค่ะ
เค้กไลเนอร์เป็นผู้กันปลายตัด
ใช่
อย่างเขาก็คือเติมเติม
เอ่อ เวลาเขียนคิ้วหาข้างที่ไม่ถนัดก่อน เราก็เขียนข้างที่ไม่ถนัดค่ะ
ปกติถนัดขวาป่ะ
ใช่ค่ะคือถ้า
ถนัดขวาก็เขียนซ้ายใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ถนัดซ้ายก็เขียนขวา ถ้าไม่ถนัดเลย
ไม่ต้องเขียนค่ะ
ไม่ต้องเขียน
ทีนี้ก็เมื่อกี้ปัดแก้มไว้แล้วประมาณหนึ่งทีนี้เราก็อยากรู้ว่าพอไหม
อุ๊ย
ถ้ายังไม่พอเราก็เพิ่ม
ครับ
เพิ่มอะไรจ๊ะ
แก้มค่ะถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่า
แก้ม
แอม
มันไม่พอนะ
อืม
นะคะ เราก็
ยังไม่เฟรช
ค่อย
ความรู้สึกนี้มีได้ทุกคนหาไม่พอเนี่ยเป็นความรู้สึก่ที่เป็นเบสิก
ๆ ใช
อือหือ
มาก เฮ้ย ไม่พอ แต่อีเพื่อนนะแต่เพื่อนแต่งเข้มกว่าเรา
ขออีกหน่อย
ถ้าแต่งหน้ารวมๆกันนะ อุ๊ยดูอีนี่ก่อนอุ๊ยยังไงอุ๊ย
ครับ ไม่ยอม
เดี๋ยวกูเติมกัน
<laughs>
รวมไปถึงแบบใต้ตรงใต้ตาอย่างงี้ด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยอย่างเงี้ยเป็ดก็ยังเห็นรอยคล้ำอยู่ เป็ดก็อาจจะใช้แป้งทูเวมา
อืม ช่วย
อื
ช่วยได้อีก
ม
นั่น
คือถ้าสำหรับเป็น แต่งหน้าไปทำงานนะคะอย่าเพิ่ง
อ่า
ครับ
ทาปากสีเข้มมาก เพราะว่าทาปากสีเข้มมันต้องระแวดระวัง
อืม ใช่
เพราะว่าถ้าเบี้ยวนิดนึงมันจะไม่สวยเลย
อืม
ก็เห็น
ให้เราเลือกสีนูดนูดไว้ก่อน
อืม
แล้วค่อย
play safe play safe
ใช่ play safe สำหรับไปทำงาน แล้วก็อันดับแรกคือสร้างโครงปากให้ได้ก่อน
อืม ครับโครง สังเกตดูอาจารย์เป็นใช้พู่กันนะ ไม่ได้ใช้แท่งทาถูทาถู
ใช
บา
่
อืมครับ
งคนชอบเอาแท่งหยิบมาทาถูที่ปากด้วยความเคยชิน
อ่าอ่าอ่า ครับ
ถามว่าใช้ได้มันก็ใช้ได้ แต่ว่าบางทีมันมีแบคทีเรียที่น้ำลายเราอะ
ใช
มัน่ก็ไปอยู่เนี่ยหนึ่งแท่งใช้
อ๋อ
โอ้โห ใช้เป็นชาติ เหม็น
อ่าฮะครับ
แล้วบางทีพอเหม็นหืน จริงๆไอ้พวกเหม็นหืนนี่ไม่ให้เอาทาใช้กับปากนะ พอดมแล้วอืม
อือฮึ
no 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 ไม่เอา
อืม
ลิปไม่จำเป็นต้องทาสีเดียวก็ได้ค่ะ
ใช่
ผสมไป
อ๋อ
สีเดียวก็จะดูแบบว่า เออ ธรรมดา
ก็เข้าคอนเซปต์กับลิปสติกของเราพอดีเลยนะ
แต่โฆษณาของเราปากบนหนึ่งสี
อืม
ปากล่างหนึ่งสี
ใช่
อ๋อ
ข้างในหนึ่งสี ข้างนอกหนึ่งสี
โอ้โห
มันเป็นแฟชั่น
สีสีเลยเหรอครับ
แต่ไป
เอาไหม
หนึ่งปาก
ขอไม่ทำอย่างนั้นนะ
บนสีล่างสี
อืม
สำหรับสำหรับการ
อันเนี้ยกลาง
อันนี้คือจะ
แต่งหน้าไป
วัน
เป็นการแต่งแต่งแบบ
ทำงาน
ไปทำงาน
ไปทำงาน
ทั่วไปปกติเบาๆ
เบาๆทั่วไป อ่าฮะ
ใช่
ไม่ได้มีวาระพิเศษซ่อนเร้น
ใช
แต่เดี๋ยวอาจารย์เป็ดจะทำให้ดูว่า
่ค่ะ
ถ้าจะไปงาน
เพิ่ม
ถ้าจะเป็นงานกลางคืนอ่า
สันนิบาตลูกนกเย็นนี้เอ่อ งานพรมแดง red carpet
ค่ะ
อือฮึ
สวย
อืมเราก็มาเพิ่มกัน
เด่นเด่น
ๆเพิ่มกัน
ครับ
นะคะ
เพิ่มตรงไหน
ครับผมก็ตอนนี้ก็ได้ เรียกว่าได้หน้าที่จะไปทำงานแล้วนะฮะแต่เราจะทำแก้ไขจากหน้าที่จะไปทำงานเนี่ยเป็นงานกลางคืน เดี๋ยวเรามาดูว่าเริ่มจากตรงไหนดี
ค่ะ
เพิ่มเติม
ครับผมเพิ่มเติมอืม
เพิ่มเติม
แก้ไขนี่คือผิดนะ อันนี้เขาไม่ได้ผิด
อ๋อเพิ่มเติมเพิ่มเติม
เพิ่ม
เราจะเพิ่มยังไงให้ไปออกงานกลางคืนได้
เออ
ค่ะ
อ่านั่นเอง
แค่ไหนพอเอาอะไรก่อน
อืม อันดับแรกคือถ้าสมมติว่าเพิ่มเติมเนี่ยมันคือหมายถึงว่าทั้งวันเราสะเทินน้ำสะเทินบกมาแล้วทำงานมาหมดเรียบร้อย
อืม
ฉีดน้ำแร่ซะหน่อยเถอะ
อ่า
เพื่อให้มันรู้สึกว่าสดชื่นขึ้นแล้วจาก
สดชื่น
ครับ
นั้นเราค่อยเติมแป้งอะไรกัน ไปมาทั้งวันรองพื้นมันต้องมีหลุดร่วง
อ่า อ่า
ร่อยหรอไปบ้างเติม
จ้ะ
ครับ
แป้ง
เติม
อืม
เติมแป้งซะก่อนนะคะเราก็ดูว่าเราจะใช้เบอร์ไหนอย่างเงี้ยเป็ดก็
แป้ง อาจารย์เป็ดเลือก Conceal Cake นะคะ
ใช่ค่ะดูก่อน
อันนี้อาจารย์ก็จะใช้แป้งสีเข้มละ
ใช่ค่ะแป้งสีเข้มก็ใช่ค่ะไว้กรอบหน้าไปก่อนเพราะว่า
เป็น shading ไปในตัว
อย่างที่บอกว่าเราเดี๋ยวตอนทำ shading ด้วยฝุ่นมันจะได้ดูเป็นธรรมชาติขึ้นด้วย
อืม หน้าเรียวเลยเห็นปะ
อืม
เดี๋ยวดู before นะคะ
อุ้ย พยายาม before สิคะ
<laughs> ไม่เป็นไร ไก่สวยไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
แต่จริงค่ะเรื่องนี้คือถ้ารู้จักแต่งหน้าแต่ตอนนี้ได้เป็นพรีเซนเตอร์บริษัทเก่าไปแล้ว
จริง
อืม
<laughs>
ครับ
แล้วก็จะเห็นว่าเมื่อมีแป้ง two way เข้ามาช่วยเอ่อมันจะสามารถเก็บพวกริ้วรอย พวกรอยดำรอยอะไรอย่างเงี้ยต่างๆได้ดีขึ้น
จะเนียนขึ้นมันจะพลาง
อื
ใช่
ได้เยอะ
มัน
ม
ขึ้น
จะพรางได้เยอะขึ้นแต่มันไม่ได้แนะนำว่าต้องทำแบบนี้ทุกวันนะคะสำหรับกลางวันก็ควรจะให้เป็นผิวๆแหละ
อืม เออ โชว์ผิวบ้างมันหายใจบ้าง
จริงๆ ใช่ค่ะ
คนก็โบกซะ
อัน
โอ้โห มา
อันนี้หนาไป
เนาะ นี่เราก็ ติดขนตาปลอม
ปิดเป็นตะบอม
ขณะนี้ผู้ชายสตาร์ทรถละ
กาวอยู่นี่
โอ้ย
<laughs>
รึมรึม
คุณผู้ชายแป๊บหนึ่งนะ
สตาร์ทละ
<laughs> ติดขนตาก่อน
ปีดหนึ่งนะคะ ติด
นี่
ทีนี้ขนตาเราก็ต้อง
ครับผม
เลือก
เลือกเอาเองว่าอยากจะหัวสั้นหางยาวยังไง แล้วแต่เราเรา
เทคนิคของการเนี่ยติดขนตาตัวเอง แต่ก็มีนักแสดงหลายคนนะเออเนี่ยเขาว่าง ดูดูวิธีนะ
เอาตรงกลางเสียบเข้าไปก่อน
เสียบตรงกลางวางก่อน แล้วก็รูดหัวรูดท้ายเก็บหัวเก็บท้าย
แล้วเราค่อยเก็บ เก็บหาง
อื
หัว
ม
ง่ายอ่ะ แล้วอยู่เลยนะ
เสียบกลาง
อืมใช่พยายามเอาตรงกลางเข้าให้ได้ก่อน
เอาตรงกลางเข้าก่อน
ครับ เข้าตรงกลางก่อนนะ
เข้ากลางแล้วก็ หัวท้าย เออ เชื่อม
ไม่ใช่อย่างนั้น
แบบ
แล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปทำผม
คือว่าเชื่อม ใช่
อืม
แล้วก็เปลี่ยนชุดมาให้ดู
ใช่เพราะ
ว่า
ว่างานกลางคืนเนี่ยเขาต้องผมเต็มตีฟาร่าเต็ม
ประมาณนี้เพราะว่าหน้าเนี่ยต้องต้อง balance กับผม
ครับ
ใช่ค่ะ
อย่างมาก
ชุดด้วย
ต้องต้องไปด้วยกันหมด
อือฮึ
บางคนแต่งหน้าขนาดนี้แล้วใส่ชุดกีฬาก็ไม่ใช่นะคะ <laughs> ก็เห็นนางงามเหมือนกันนะประกวดแต่งหน้าเท่านี้ ชุดกีฬา
อืม
โอ้
ขนตาล่างตกขึ้น
แต่อันนี้ดูเฉียวคมขึ้นเลยนะ โอเค เดี๋ยวไปดูหลังจากที่ ทำผมเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวองค์ลงเต็ม
ใช่ค่ะ
ว่าจัดเต็มเป็นยังไง
แล้วเดี๋ยวพอ สิริมวลทุกสิ่งอย่างแล้วเขาจะดูความเรียบร้อยอีกทีหนึ่ง
อือฮึ ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้
เฮ้ย
ย
นี่
นี่ใครเนี่ย
แน่น
คนเด
นี่ใครเนี่ย
แน่นแน่นแน่น
ิม
อ๋อ
แน่นแน่นแน่น
อ่า
โอ้โหสุดยอด
คุณคะ
ถูกค่ะ
อ่าฮะครับผม
หนักอกหนักใจที่สุด
นี่เขาเรียกว่าไม่ธรรมดานะคือแต่ง
อืม
เห็นไหม
หน้าเองด้วยนะ
ผมผมเปลี่ยนแล้วแบบดูแบบ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
ดูมีอะไร
อ๋อสวยมากครับผม
นะ
ขอบคุณค่ะ
ไปงานงานอะไรดีวันนี้
ไปงาน
ก็ไปอีเวนต์เงี้ยค่ะบางทีมีเปิด
อ่าอีเวนต์อีเวนต์
อ่ารับอีเวนต์พลอยไง
ตัว
อีเวนต์
พลอยรับอีเวนต์
ถูกค่ะ
ครับ